เตรียมพร้อมอุปกรณ์พร้อมไปทำงานทุกท่าน ก่อนอื่นนะฮะมาทุกท่าน พามารับชมก่อน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะบ่ได้ชมนานแล้วนะฮะทุกท่านไม่ได้ชมนะ ตอนนี้ ข้าวเหมือนจะเป็น2ชุดเนี่ย น่าจะผสมนะข้าวผมนี่บางอันออกรวงแล้วนี่ทุกท่าน บางอันออกรวงแล้วนี่ออกเป็นรวง แต่บางต้นยังไม่ออกเนาะ อากาศมืดครึ้มนะฮะบรรยากาศดีดีทุกท่าน เช้านี้อากาศดีเหลือเกินนะฮะสวัสดีนะครับ ก่อนไปทำงานไม่ได้ทักทายทุกท่านหลายวันแล้วนะฮะวันนี้ ก็จะมาทักทายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณปุ้ยก็ เป็นไง สดชื่น
สดชื่นทุกวัน
เหรอ นู่นใคร
สวัสดีค่ะ
เอ้าจ้าสวัสดีครับยังไม่ปิดเทอมเหรอครับ ทำไมยังไม่ปิดอีกเนาะ โรงเรียนนี่เนาะ ยังไม่สอบเลย อ๋อ หนาวไหม ไปหาเสื้อกันหนาวมาด้วยพี่ ไปเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง มาครับทุกท่านนะตอนนี้ ใส่เสื้อคลุมก่อนเสื้อยีน ถามว่าทำไมต้องใส่แต่เสื้อยีนทำงานเห็นแต่ใส่เสื้อยีน ผมมีอยู่ประมาณตอน แต่ก่อน ตอนทำงานให้บริษัท เนาะ เสื้อคลุมจะเป็นยีนนะบางตัวสกรีนข้างหลังนะครับเป็นเสื้อบริษัทเก่า บางตัวก็ไม่ได้สกรีนแล้วก็ซื้อมาเพิ่มมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัว ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเริ่มขาดแล้วแหละ <laughs> ได้ใช้งานแบบยาวๆ ก็คราวนี้แหละนะ ให้คุณปุ้ยชงเคฟฟี่ก่อนเนาะ หนาว หนาว ไม่ใช่อะไรหรอกหนาวจริงทุกท่าน อากาศปรวนแปร
ปวด
แปรปรวน นะฮะแล้วดูเช้านี้ ก่อนชงกาแฟ กินข้าวกับอะไรดี
Fish
ฮะ
Fish
คือ
กินปลาโช
ปลาส้ม
ปลาแห้ง
ปลาแห้งโอ้โห ไม่กุนเลย น่าอร่อยเหลือเกิน อ๋อนั่งก่อนทุกท่านเพราะว่าแค่ยกมาไว้ ในบ้านเมื่อคืนเหมือนฝนฟ้าจะตก นะสุดท้าย ยังไม่ตกนะครับ
บอกแล้ว
มันเย็นเนาะ
มันเย็นมันไม่ตกหรอกฝนว่าพายุเข้า มิจิลี
หนาว
เราได้แค่ละอองมันแค่นั้นแหละเอาความเย็น
ไม่จะทางในเมืองของฝนตกเมื่อวานก็ตกได้ทางหนางานได้
ยังไม่เห็นตกเลย
มันก็ตกเป็นปรอยๆอยู่ได้พอได้ดิน เปียกอยู่เลย
ไม่เห็นเปียกเลยตรงนี้
รอ ชงกาแฟพูดคุยนะครับทุกท่านเดี๋ยว ต้มระบอน้ำฮ้อน
กำลังต้มอยู่จ้า
เอโค โอ้ยรถไถทะลุมิติไหม รอก่อน
มาแล้ว
นี่คือ ปลาปิ้งปลาแห้งที่ปุ้ยบอกว่าเป็นเมนูเช้าวันนี้ อันนี้ยังไม่สุกนะครับอันนี้เป็นแดดเดียวนะเดี๋ยวเราจะ ปิ้งหรือว่าทอดนะครับ หอมๆนะฮะหอมๆ อันนี้ เขาทำขาย ไม้ละ20 บาท4 ตัว20 บาทเป็นปลา อย่างละบัดนี้ ตะเพียนบอก เหมือนปลาที่บ่อเราเลยอะ ถ้าทำขายน่าจะดีนะแต่ว่ามัน เก็บไปกินยาวๆดีกว่าปลาบ้านเรา เมนูเช้านี้นะครับทุกท่าน ใครเอ่ย รถเรือเยอะจริง เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านกันเลยเปลี่ยน คนแล้วว่าคือไปดนขนาด <laughs> มาครับหลังจากโชว์แล้วเราจะปิ้งนะฮะปิ้งโชว์ แต่เช้าอ่ะนั่นแหละ
เดี๋ยวรอใช่ไหม
จะจัดให้เนี่ยคอยเก็บของคนนี้
โอเค มาค่ะ ปิ้งปลาก้านโอ้ไฟแรง ทำแบบนี้
เดี๋ยวคอยส่งกาแฟให้เด้อมีเด้อ
จ้า
โอ้พี่เหรอ มาดิพี่ รีบมาส่ง รีบมาเลยครับ
เอาออกจากไม้ได้ทั่วถึงเนาะ เหล็กปิ้ง เตามันเล็กนะคะ
ไฟแห้งเลยได้มันไวได้
เอาออกแล้ว
ระวังน้ำร้อนหยดนะ เดี๋ยวค่อยเอา ช้อน
ร้อนๆเลย
แซ่บบ่
ยังไม่ทันได้กินนะแซ่บบ่ โอ้ยพ่อใหญ่นี่
อย่าเรียกพ่อใหญ่นะ ข่อยย่าน <laughs> อย่าเอิ้นข่อยพ่อใหญ่นะ
ต้องขอร้องเลย
ข่อยบ่แม่นพ่อใหญ่นะ
ต้องขอร้องเลย เอิ้นพ่อใหญ่แล้วเจ็บใจไป
นั่นพ่อใหญ่ อยากจะพ่อใหญ่ ยังสิพ่อใหญ่อีกยังอีกยังอีก
เอา
ยังอีกยังอีก
มาให้เอิ้นพ่อใหญ่แล้วให้ฮ้องว่าจังได๋ล่ะพ่อใหญ่
นั่น <laughs> เดี๋ยวเอาให้ ฮ้อนเด้
ไม่เป็นไร
โอ้ยหนาวผิงไฟซะก่อน บ่แม่นหยังดอก
เห็นไหม บอกว่าไม่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม้นะ
จะ จูดไฟหน้าบ้านก็ไม่ได้ลม
มา ผิงไฟเดือนมีนาใกล้เมษาพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นบ่ คักแห้ง
เออ
บรรยากาศบ้านข่อย พลิกเร็วๆพลิกเร็วๆ
เอาเพิ่งพลิกลงเมื่อกี้นี้
เออทดสอบดู โอเคค่อยพลิกก็ได้ <laughs> ค่อยเห็น
เป็นพยานนะคะเพิ่งพลิกเมื่อกี้ก็พลิกกลับอีกแล้ว
<laughs> เอาก็ยอมรับเลยดิ หอมจังเลย
คุณสู่ตอนไม่มีขี้มูกได้
ทำ แจ่ว จิ้มโอ้โหครับสิแซ่บ โอ้ยหอม
อันนั้นก็ร้อนทางนี้ก็หนาวจะข้างไหน
พลิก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  เดี๋ยวมันไหม้ข้างเดียว นี่ล่ะ
ทางนี้สิ
อู้ไฟแค่นี้ ไม่ร้อนไม่เลินหรอกคีบทำไม ตอนเด็กๆเราเขาจับทานมายำเล่นคุณ
ไป
เลย โหดไหม โหดหรือโม้
ไปทางขี้โม ข้าวมันตั้งท้องแล้วนะ
เห็นแล้ว
ส่วน <laughs> ที่ไม่ใช่พันธุ์นะมันออกแล้ว
มันผสมนั่นเนี่ย
ที่ไม่ใช่
มันเป็นพันธุ์
ข้าวพันธุ์ผสม
มันมีเม็ดแบบเม็ดพันธุ์อื่นผสมด้วยนี่
คันว่าคัดออกแล้วมันก็
คือ ถึงเวลามันอะสายพันธุ์มันอะเราจะปลูกพร้อมกันหรือช้าหรือเร็วเนี่ยถึงเวลาปุ๊บ มันจะออกรวงหลด
ใช่โอ้พ่อใหญ่
เนี่ย นี่ ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่
ไม่ครับขิวเลยครับพี่น้องขิวกุ๊บทีบ
นางจังได้มันออกไม่
มัวแต่โม้ไม่พูด
เออ
<laughs> ปิ้งปลา
หา ไม่ทันละเนี่ย
นี่ไม่ครับไม่ครับ โอ้นี่ยัง
เอาปีกซีกนี้เนี่ย
ต้องพลิกบ่อยๆอย่างว่านี่เห็นบอกพลิกบ่อยๆเดี๋ยวมันเหนียวมันเหนียว
อันนี้ได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
นี่ยังขาวอยู่ คอยทดสอบดู
เนี่ยซีกเนี้ยเนี่ย
ยังนี่ขาวอยู่นี่เรื่องนี่เรื่องนี้ได้แล้วนี่
ยังใช่
เอา
เอาด้านนี้ ด้านนี้มัน
นี่ตัวนี้ย่างนี่นี่ย่างนี่ตัวนี้ย่างนี่ฟังนี่
ทานไปกลางคืนนะนี่ขนาดกลางวันนะ ถ้ามาปิ้งกลางคืนนี่โอ้โห คงจะไม่เป็นนิโกรแล้ว
เอาปลาหมึก มาลง มา แพ็คจากบาท
5 บาท
10 บาท ไม่ต้องมาทำเป็นตกใจนั่นแหละแพ็คละ10
ฮะ
บาทนั่นนะ
3 ตัวนี่นะ
เฮ้อ10 บาทได้หันในพี่น้อง
ว้าว
ซื้อแบบยกโลมาเนาะ <laughs> แพ็คแบบนี้เนาะ เฮ้ย ไป
<laughs> เยอะ มีด้วยเหรอมีเขามีขายด้วยเหรอ
เขามีขายเขาเป็นแพ็คแล้วเป็นแผงแบบนี่เลย เดี๋ยวมันหดลง โอ้ยหนอน นี่ลุงแม็กเลยมัน นี่เอา ตัวไหนใส่ก่อนใส่หลังล่ะเมื่อกี้นี่
3 ตัวนั่นก่อนนี่3 ตัวบนนี่หลัง
นี่แหละนี่แหละของแท้ คุณยายหนาวโบดูคุณยายสีดาสั่น
คุณยายสั่น
หนาวพี่น้อง
คุณยายจนสั่น
ดูนี่หนาว หนาวนะนี่ตัวเล็กและแก่มากนะคุณยาย
เฒ่าแล้วจะงั้นแหละ เป็นยายทั่วแล้วงั้นเป็นพ่อใหญ่ ไล่ๆกันไปนะ
คุณยายนี่น่าจะอายุสัก80เนาะเกือบ100 ปีแล้วแหละ
<laughs> บอกหนูมาขนาดนั้นนะคะ
อยู่กับเราเกือบ10 ปีแล้วไง นะ
วันนี้ เวลาถ้ามันมีงานมีเทศกาลนะมันจะหนาวนะ
ไม่เกี่ยวหรอกพายุเข้า
อ้าว ขั้นบดงานมันฮ้อน
นี่ไหม้แล้วนี่ไหม้แล้วนี่พอแล้วเอาออกเลยนี่เดี๋ยวมันจะขม นี่น้ำนี่ตัวนี้
ยังนี่
ใส่แล้วนี่พอจับ คุณยายเมื่อกี้นี่
อันนี้นะจะไหม้แล้วนี่ ยังเนาะไปทางนี้ก่อนพริกแล้ว พริกแล้วก็พริก โอ้ย จะกระดึบไปเลยขนาดนั้นเลยยาย
หนาวหนาว อ่ะทุกท่าน บรรยากาศการ โซเลดื่มกาแฟแล้วก็ปิ้งปลานะครับเมนูเช้าวันนี้ก็ นี่แหละครับก็จะเป็น ปลาแดดเดียวปลาอีฮือ หรือนะครับปลาหมึกนะครับ เป็นอาหารเช้าอันโอชะและก็น่าจะ อร่อยถูกใจ ผมนะครับ คนเดียวแหละนะครับเพราะผมมักกินแบบนี้พี่น้อง ขอบคุณที่รับชมและเป็นแรงใจให้เสมอมานะครับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
หอมไหมพี่น้องหอมไหมหอมไหมหอมไหมหอม